โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงการฉลอง ห้าจุดห้า ปีนะครับ เป็น pre ห้าจุดห้า ปี ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ สาม วันนะครับ ก็จะถึงกิจกรรม ห้าจุดห้า ปีแล้ว ซึ่งตัวละครที่จะมาเนี่ย ตอนนี้เราก็ถกเถียงกันอยู่นะครับ ว่าจะเป็น สอง คู่นะครับที่พอเป็นไปได้ก็คือคู่หูไฟนอลนะครับ ก็คือโตเกะไฟนอลหรือว่าจะเป็นคู่หูเดอะลาสนะครับ ก็คือโตเกะเดอะลาสนะครับ ซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นตัวไหนได้บ้างครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวใหม่หรือว่าจะเป็นตัว rekit ก็ได้ครับ ตอนนี้มันไม่แน่นอนแล้ว เพราะว่า สี่จุดห้า ปีเนี่ยมีทั้งตัวใหม่แล้วก็ rekit มาใน สี่จุดห้า ปี ห้าจุดห้า ปีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ แต่ว่าก็ได้มีตัวอย่าง pre ของ ห้าจุดห้า มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นจะบอกว่าไงดีอะ เออเป็นคำใบ้แล้วกันนะ เป็นคำใบ้ เป็นคำใบ้ของ ห้าจุดห้า ปีนะครับ ก็คือถ้าวันที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นโตเกะบอย สี่ วันเนี่ยจะกลายเป็นโตเกะ วี หนึ่ง หรือก็คือภาคเปิดตำนานวายุสลาตันนะครับ ชุด original เลยชุดจิรยาซื้อให้นะครับ แล้วก็ชุดโอรุจิมารุ ส่วน สาม วันเนี่ยเป็นโตเซียน สอง วันนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ครับ ก็คือโต เค แอล เอ็ม กับเกะ อี เอ็ม เอส ก็คือโตคุรามาลิงโหมดกับเกะอิเทอร์มังคิโอชาเลนกัน หรือก็คือเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ ส่วน สอง วันอันนี้บอกไปแล้วนะครับ หนึ่ง วัน หนึ่ง วันเนี่ยเป็นโตหกวิถีแล้วก็เกะหกวิถี แล้วก็ส่วนตอนจบเนี่ยจะเป็นโตไฟนอลก็คือ ศูนย์ วันก็คือ ห้าจุดห้า ปี อันนี้คือที่ผมคิดนะผมตอนนี้ผมค่อนข้างเอียงไปทางไฟนอลเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราอิงตามไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างที่ที่เป็นไปได้ครับ ก็คือ หนึ่ง วันเนี่ยไอช่วงที่มันจะเป็นประกาศ หนึ่ง วันอันสุดท้ายครับ มันเป็นโตเกะไฟนอลเมื่อไหร่ อันนั้นอะรู้เรื่องครับ คือโตเกะสิบเก้า แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันไปครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าอันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเทไปทางไฟนอลมากๆ อยากเล่นไฟนอลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆนะโตเกะไฟนอลเป็นตัวละครที่โหดนะครับ ถ้าถ้าเกิดได้ rekit นี่โหดแน่นอน ฟันธงว่าโหดยังไง เป็นตัวครบรอบปีโหดแน่นอนอยู่แล้วครับ ปั้นรอไปแล้วด้วย ปั้นรอเป็นปีนะครับ จริงก็ไม่ใช่อะไรหรอก อยากเล่นน่ะแหละ รู้สึกว่าแบบโตเกะสิบเก้า โอกาสมาไหมก็มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเทไปทางไฟนอลแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้ ใครคิดเห็นยังไง คิดว่าตัวไหนจะมาหรืออยากให้ตัวไหนมาก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆว่าอีก สาม วันจะถึง ห้าจุดห้า ปีนะครับ รอดู สอง วันเนี่ยเราอาจจะเดาอะไรได้ไม่มากนะครับ แต่ตอนที่มันเป็น หนึ่ง วันสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวละครอะไร อันนั้นเราจะได้รู้กันแล้วนะครับ ถ้าเป็น หก วิถี ผมคิดว่าน่าตัว ห้าจุดห้า ปีจะเป็นไฟนอลนะครับ ส่วนถ้าเกิดตรง หนึ่ง วันเนี่ยเป็นไฟนอลก็คือ สิบเก้า จบนะครับ ประมาณนี้เป็นภาค The Last ไป โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปละ สวัสดีครับ